Toyota Wish เช็คความเรียบร้อยก่อนส่งงาน หลังเปลี่ยนชุดตู้แอร์ 8 รายการ ล้างระบบเปลี่ยนชุด ลูกปืนมูเล่คอมให้นะครับ เปลี่ยนสายพานแอร์ หลังซ่อมระบบทำงานได้ดีครับ เสียงเครื่องยนต์เสียงคอมแอร์ทำงานได้เงียบนะฮะ ตัดต่อปกติครับ แอร์ตัดที่ 6 องศานะครับ อุณหภูมิเช้าๆวันนี้ก็ประมาณ 20 กว่าองศา น้ำยาเต็มระบบนะครับ สายพานเปลี่ยนใหม่ เสียงคอมทำงาน เงียบลงนะฮะ ก่อนซ่อมเสียงดัง แอร์ตัด เสียงเครื่องยนต์ตอนแอร์ตัดกับตอนคอมทำงานไม่แตกต่างกันนะฮะ ล้างท่อให้สะอาดนะครับ ขาวจั๊วะเลย เปิดฝากระโปรงมานี่เห็นเด่นชัดเลยนะฮะ ท่อขาว แอร์ตัดต่อดีครับ 6-7 องศา พัดลมไฟฟ้าทำงานพร้อมกันทั้ง2ตัวนะฮะ ตัวด้านขวาเปลี่ยนมาใหม่ นะครับ 9:35 นาทีนะครับ รับรถไว้2วัน นะครับ ลงมือเมื่อวาน ส่งงานวันนี้นะครับ พัดลมแอร์แรงสุดนะฮะ ในรถเย็นได้ 7.1 องศา แอร์ตัดต่อปกตินะครับ แบบที่ดูภายนอกเมื่อกี้ ตั้งความเย็นเย็นจัดนะฮะ ประมาณ 18 องศา เช็คความเรียบร้อยนะฮะ หลังจากยกหน้าปัดนะครับ ปัดน้ำฝนทำงานนะครับ โอเคนะครับ การถอดประกอบหน้าปัดต่างๆเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อย ลมออกปกติทุกอย่างนะครับ หน้าต่างพับได้นะครับ กระจกมองหลังนะฮะขอโทษกระจกมองหลัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ออกหมดนะฮะ
ความเดือดร้อนจากสื่อชิ้นนี้ นะคะจากสื่อชิ้นนี้ บางคนก็บอกเขาก็บอกแล้วนี่นาเพียงแต่ว่าตัวมันเล็กนิดนึงใต้ภาพเนี่ยไม่ทันได้ดูนะคะก็
แอร์แต่ดังนะครับเรียบร้อย นะครับ ปกติทุกอย่าง เปิดแรงสุดก็เย็น 6-7 องศานะครับ เปิดพัดลม speed 1ก็เย็น 6-7 องศาเหมือนกัน ระบบทำความเย็นได้เต็มที่ครับ แอร์ตัดต่อดีครับ นั่งในห้องโดยสารนี่เสียงการทำงานปกติทุกอย่าง รถเข้าเปลี่ยนชุดตู้แอร์ตอนเลขไมล์ 100,773 กิโลเมตรนะครับ รถ Toyota Wish เช็คความเรียบร้อย ก่อนส่งงานนะครับ Toyota Wish นะครับมาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะฮะ ไม่มีแรงดันน้ำยาเลยนะ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน พัดลมไฟฟ้าก็ไม่ทำงาน เปิดแอร์แล้วนะครับเปิด AC แล้วเนาะเปิด AC เรียบร้อยพัดลม ก็ไม่ทำงานนะครับ คอมแอร์ก็ไม่ทำงาน ที่คอมนะฮะพบคราบน้ำมันนะ คอมพบคราบน้ำมันดำๆ ดูนะฮะ คอมทำงาน นะครับ พัดลมทำงานเรียบร้อยนะครับนะ คอมทำงานเรียบร้อยครับ ปกติสรุปน้ำยาแอร์ขาดน้ำยาแอร์หมดนะรั่ว เสียงเครื่องยนต์เปล่าๆไม่ได้เปิดแอร์ เปิด AC ปิดแอร์ ทั้งอาจจะดังจากในตัวคอมเพรสเซอร์ นะทั้งลูกปืนมูเล่คอมนะเปิดแอร์ เนี่ยเราต้องรู้นะว่ามันมีอาการอะไรมั่ง นะ เติมน้ำยา test การทำงานของ Toyota Wish นะ ก็อุณหภูมิภายนอกวันนี้ 28 องศา ตอนนี้น้ำยาเริ่มเข้าไปสร้างความเย็นในรถลงมาที่ 19 พัดลม speed 2ทำงานปกตินะครับ พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัว นะตัวนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมาเนาะ แท้ไหม ลงมาที่ 10 องศา อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณรอบๆรถตอนนี้ไอร้อนออกมาประมาณ 30เมื่อกี้มัน 28 มีรถเย็นได้ 10 องศา test การทำงานก่อนถอดเช็ครั่วระบบแอร์รถ Toyota Wish อาการน้ำยาแอร์หมดนะรั่วหมดเลย เช็คระบบไฟปกติ ฟิวส์ไม่ขาดรีเลย์ไม่เสียนะครับ พัดลมไฟฟ้าทำงานปกติทุกอย่าง ในรถ จอดในร่มเปิดฝากระโปรงตอนนี้อยู่ที่ 99 นะ อันนี้คือตัวถังมันไม่ร้อน ยังไม่ได้ออกตากแดดถ้าออกตากแดดตัวถังร้อนคอนโซลร้อนหน้าปัดร้อนเบาะร้อน หลังคาร้อนมันอาจจะไม่ได้9อาจจะบวกขึ้นมาอีก แล้วตอนนี้มันไม่มีใครนั่งในรถ ถ้าเรานั่งในรถอีกคนละ36องศา ไอร่างกายถูกไหมอุณหภูมิร่างกาย ไอร้อนในห้องโดยสารอีกนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่9นะถือว่าคอมเพรสเซอร์ยังสร้างความเย็นได้ นะแล้วก็ เสียงยังไม่พบเสียงผิดปกติแบบน่ากลัวหรือว่ารุนแรงนะ ลงมา 8.9 นะ 8.9 เลขไมล์ เข้าเช็คแอร์ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ 100,773 กิโลเมตรนะครับ
คอมแอร์ของรถ Toyota Wish นะคะ นี่ค่ะช่างได้ทำการถอดออกมาแล้วนะคะมีคราบน้ำมันนะคะ เลอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างความสะอาดนะคะฉีดล้างความสะอาดภายนอกนะคะแล้วเดี๋ยวเอามาเช็ครั่วดูนะคะ ส่วนชุดหน้าคลัตช์ที่ช่างถอดออกไปตรงด้านหน้านะคะเราจะเอาไปเปลี่ยนลูกปืนปาดหน้าเจียจานนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวนำคอมไปล้างความสะอาดก่อนนะคะ ตัวชุดหน้าคลัตช์นะคะของรถ Toyota Wish นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปาดหน้าเจียจานนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนลูกปืนตัวด้านในนะคะ โอเค แผงแอร์นะคะส่วนแผงแอร์ก็ออกมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฉีดล้างความสะอาดภายนอกกันก่อนนะคะแล้วก็นำมาเช็ครั่ว ดูถ้าไม่รั่วไม่ซึมเดี๋ยวเราจะทำการล้างระบบนะคะภายในนะคะ โอเคค่ะฉีดล้างความสะอาดก่อนค่ะ สภาพแผงแอร์นะคะ น้ำที่ออกมาจากแผงแอร์ นะคะ
เช็ครั่ว คอมแอร์และแผงแอร์ของ Toyota Wish นะครับ เมื่อวานคอมแอร์ก็มีคราบน้ำมันเลอะๆดำๆนะฮะ เราใช้น้ำยาเช็ครั่วตรวจสอบการรั่วซึมตามข้อต่อแอร์ไม่พบการรั่วซึมนะฮะ เพื่อความชัวร์ นะครับ ถอดคอมออกมาเช็ครั่วถ่ายน้ำมันชิงเปลี่ยนลูกปืนมูเล่คอมแอร์นะครับเป็นการซ่อมเชิงป้องกัน เมื่อวานติดเครื่องดูแล้วนะฮะก็คอมเริ่มมีเสียงดังบ้างแล้วนะฮะรายงานเจ้าของรถเรียบร้อย แผงแอร์คอมแอร์ ตอนนี้ไม่รั่วนะเช็คก่อนไม่รั่ว เดี๋ยวเราจะนำไป ล้างระบบภายในแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ล้างระบบ ให้สะอาดนะครับคอมก็ถ่ายน้ำมันคอมเปลี่ยนลูกปืน ภายนอกแล้วก็ท่อน้ำยาต่างๆก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ ตู้แอร์รั่วนะครับ ก็ ออกมาชัดเจนเลย นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนตู้แอร์ครับ เอามาดูใกล้ๆนะฮะเนี่ยผมจะให้ดูนิดนึงว่า มันเหมือนกับว่าเราไปล้างแบบไม่ถอดมาหรือเปล่าไม่รู้นะคือคีบแถวนี้ผุหมดนะเห็นไหมอันเนี้ยดูใกล้ๆนะ ถ้านิ้วเขี่ยเนี่ยล้มหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม รถอาจจะเคยล้างแบบไม่ถอดมาเนี่ยมันยุ่ยจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเขี่ยขึ้นมาเนี่ยติดเล็บเลยเห็นไหมอลูมิเนียมยุ่ยหมดเลย เนี่ย เห็นไหมฮะดูใกล้ๆเนี่ยที่นิ้วเนี่ย เห็นไหมอันนี้คือเศษอลูมิเนียมมันยุ่ยหมดเลยอะ เขี่ยออกมาเนี่ยมันยุ่ยหมดเลยนะตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยเป็นเศษอลูมิเนียมเลย เนี่ยอันนี้คือโซนเนี้ยที่มันโดนเหมือนนะโดนน้ำยาแต่ฝั่งนี้ไม่มีปัญหาเห็นไหม ฝั่งนี้เอาเขี่ยเนี่ยไม่เป็นไรนะเห็นไหมเขี่ยเนี่ยก็คีบล้มเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเขี่ยนี่คีบล้มเลยแต่เนี้ยเขี่ยแล้วผุเลยนะฮะเหมือนกับว่าเราไปล้างแบบไม่ถอดมากันอ่ะ เนี่ยแล้วน้ำยามันโดนอยู่โซนนี้โซนที่มันรั่วเนี่ยออกแบบรุนแรงมากเลยนะฮะเนี่ย อ่ะโอเค ส่วน เดี๋ยวดูแผงนะฮะแผงนี่เรา สภาพจริงๆสภาพแผงมันก็ผุนิดนึงนะอันนี้เราเอาล้างแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้เราจะเห็นมันมีคราบ ผุนิดนึงที่ปลายนิ้วขาวๆเห็นไหมฮะเพราะว่าสีอลูมิเนียมมันเริ่มโดนบางส่วนถ้าโดนดำๆนี่ก็คือในส่วนที่มันยังโอเคอยู่ ใช่ไหมครับแต่โซนที่มันขาวๆตรงเนี้ยนะใกล้ๆเนี่ย นะ มันเริ่มผุแต่มันยังไม่รั่วนะ
แผงแอร์นะคะ หลังจากล้างระบบภายในนะคะ เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ แล้วก็เราก่อนจะประกอบลงรถต้องมาเช็ครั่วดูอีกทีนะคะ โอเคนะคะ แผงแอร์ไม่รั่วนะคะ เราเจอตู้แอร์รั่วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวได้เอาแผงขึ้นนะคะ
เดี๋ยวมาดูอะไหล่ใหม่ของ รถ Toyota Wish นะฮะ อันนี้ก็เป็นอะไหล่ของมาตรฐานเดนโซ่นะฮะ จัดให้ มาดูกัน นะครับ อันนี้คืออะไหล่แท้มาตรฐานเดนโซ่ นะ ก็ หน้าตาแบบนี้ นะเดี๋ยวเราจะต้องประกอบวาล์วนะ ประกอบวาล์วเปลี่ยนวาล์วใหม่นะ เปลี่ยนวาล์วใหม่ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตู้ใหม่มาเช็ครั่วก่อน เดี๋ยวเราก็ต้อง QC ก่อน QC อะไหล่ใหม่ของเราก่อนว่าไม่รั่วนะ อันนี้คือตู้ใหม่ อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่ นะ เดี๋ยวไปดู อะไหล่ชุดนี้มีอะไรมั่ง เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ชุดอะไหล่แอร์ของรถ Toyota Wish นะครับ ที่เราจัดให้ในงานซ่อมครั้งนี้นะฮะ ด้านซ้ายมือจะเป็นอะไหล่เก่า ด้านขวามือจะเป็นอะไหล่ใหม่ สภาพตู้แอร์คือ โดนน้ำยากัดนะฮะ แล้วก็เกิดการผุ ชัดเจนนะครับ เมื่อกี้อธิบายไปทีหนึ่งละ อันนี้คือตู้แอร์ ก็มีเมือกด้วยนะ เห็นไหมมีเมือกด้วย นี่เราฉีดล้างเมือกออกไปบางส่วนแล้วนะไม่งั้นเราจะเช็ครั่วแล้วมันไม่เห็นค่าแบบนี้นะ ก็ นี้ไส้กรองน้ำยาแอร์ด้านหน้านะครับ อันนี้คือน้ำมัน คอมที่เราล้างออกมาจากภายใน นะฮะ ก็สีดำๆคล้ำๆออกมาจนเริ่มจนใสออกมาแบบนี้นะฮะก็ถือว่าใช้ได้สะอาดในแผงนะล้างในแผงในสายน้ำยาแอร์อันนี้คือกรองแอร์นะฮะกรองแอร์ เดี๋ยวมาดูตู้แอร์ใหม่อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่นะครับ อะไหล่มีหลายเกรดนะอยู่ที่การเลือกใช้ นะครับเจ้าของรถอยากได้ของดีย้ำช่างบอกช่าง นะครับเพราะช่างบางคน ก็ไม่กล้าจะจัดอะไหล่มาตรฐานเพราะว่าหนึ่งราคาแพงกลัวเจ้าของรถถอยรถออกร้าน แต่ที่ร้านเราจะบอกนะว่าเราเสนอราคาอันดับแรกเป็นอะไหล่มาตรฐาน นะครับถ้าท่าน ไม่พร้อมในเรื่องงบประมาณ เราก็จะจัดเป็นอะไหล่เกรด รองลงมานะฮะ หาทางออกให้ท่านนะครับ วันนี้เราเสนอชุดอะไหล่มาตรฐานเจ้าของรถตัดสินใจ เอาชุดนี้เลยก็จัดชุดนี้เลยนะฮะ เป็นตู้แอร์อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่นะครับไส้กรองน้ำยาแอร์ ก็อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่ น้ำมันคอมก็เลือกใช้ของ ND Oil 8 นะครับ ND Oil 8 ตรงสเปคนะครับ เบลิ่งตัวลูกปืนมูเล่คอม นะฮะก็อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่นะครับ ส่งลงกลึงปาดหน้าเจียจานให้ Expansion Valve นะครับ ก็อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่ ชุด O-ring ใหม่ทุกตัวนะครับ กรองแอร์เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ Protect Filter นะฮะ ดีอย่างไร ตัวนี้ บอกชัดเจนเลยนะฮะยับยั้งการสะสมสิ่งสกปรกและปกป้องคุณจาก ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ได้ครับ เป็นกรอง แอร์นะครับกรองแอร์ที่ช่างซ่อมแอร์รถยนต์ หลายร้านนะครับ เลือกใช้และมั่นใจ ใช้อย่างต่อเนื่องครับ เป็นชุดอะไหล่ที่จัดให้นะครับในงานซ่อมครั้งนี้พร้อมรับประกันกรณีรั่วซึมของตู้แอร์นาน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรครับ
เช็ครั่ว ตู้แอร์โตโยต้าวิทนะคะ มาตรฐานเดนโซ่ ก่อนที่จะประกอบค่ะ
เช็ครั่วตู้แอร์ใหม่นะคะ ของรถ Toyota Wish นะคะ ก่อนที่เราจะประกอบลง ภายในรถนะคะ เราต้องทำการเช็ครั่ว QC ก่อนนะคะ โอเคนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวประกอบลงรถได้ค่ะ เป่าฝุ่นทำความสะอาดแผงหม้อน้ำนะคะ สายพานแอร์ของรถ Toyota Wish นะคะ ข้างบนก็จะเป็นสายพานแอร์เก่านะคะ เริ่มแตกร่องเริ่มลึกแล้วนะคะ ลูกค้ามาจากทางไกลนะคะ เราก็ตัดสินใจเปลี่ยนให้นะคะ ตัวข้างล่างก็จะเป็นตัวใหม่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวประกอบลงรถได้เลยค่ะ
ชุดคลัตช์นะคะ หลังจากปาดหน้าเปลี่ยนลูกปืน เจียจานเรียบร้อยนะคะ พร้อมใส่ พร้อมประกอบค่ะ
ชุดหน้าคลัตช์ของรถ Toyota Wish นะคะ เนี่ยค่ะ ไปปาดหน้าเจียจานมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนตัวด้านใน เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวได้ประกอบลงคอมค่ะ
คอมแอร์ของรถ Toyota Wish นะฮะ หลังจากที่เรา ถ่ายน้ำมันคอมเนาะถ่ายน้ำมันคอม นะครับ เปลี่ยนลูกปืน นะครับ ล้างเช็ครั่ว นะครับล้างเช็ครั่ว เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเติมน้ำมันคอมใหม่ ตัวนี้ก็เลือกใช้น้ำมันคอมของ ND Oil 8นะ ตรงสเปคเลยนะครับ ตรงสเปค ของคอมเดนโซ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะได้ประกอบแล้วครับ ช่างก็เร่งงานกันอยู่นะฮะ ทั้งภายนอกภายใน เช็คการทำงานรถ Toyota Wish นะครับ เด็กๆมานั่งรอทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานครับ ภายในรถอบโอโซนให้เรียบร้อยนะครับ เปิดพัดลมอย่างแรงเลยนะฮะตอนนี้ นะ สองทุ่มสี่นาทีนะครับ ทำโอทีกันเร่งงานให้นะครับ
นางสอนธยาสุวรรณพานิช พิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งเลขา
เรียบร้อยนะครับ รถเข้าเปลี่ยนตู้แอร์ตอนเลขไมล์ 100,773 กิโลเมตรนะครับ ในรถพัดลมแรงสุดนะฮะเย็นได้อยู่ 7 องศานะครับ แอร์ตัดต่อตัดที่ 6 ความร้อนระบบแอร์ปกตินะครับ คันนี้เราก็เติมน้ำยาแอร์ของเคลียร์นะครับ มาตรฐานน้ำยาแอร์จากญี่ปุ่น เป็นน้ำยาแอร์ที่ถือว่า ใช้งานและสบายใจครับ เปลี่ยนข้อต่อ O-ring ทุกข้อต่อเลยนะฮะแผงก็ ล้างภายนอกภายในเช็ครั่วให้เรียบร้อยนะฮะ นะครับแผงแอร์ ล้างทั้งภายนอกภายในเช็ครั่วให้ เปลี่ยนไส้กรองน้ำยาแอร์เรียบร้อยนะฮะ น้ำยาแอร์ เดี๋ยวนะฮะเต็มระบบนะครับ ท่อน้ำยาแอร์ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้นะครับ ขาวจั๊วะเลยนะเห็นไหมท่ออลูมิเนียมตัวเนี้ย ขาวสะอาดทั้งภายนอกภายใน คันนี้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมนะฮะ เปลี่ยนสายพานเปลี่ยนลูกปืนหน้าคลัตช์คอมแอร์ให้นะครับ เสียงคอมทำงาน ดีขึ้นนะครับ ก่อนซ่อมคอมมีเสียงดังนะฮะ ตอนนี้ฟังเสียงตอนคอมทำงานลูกปืนใหม่น้ำมันคอมใหม่ เห็นไหมฮะอันนี้คือเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีกำลังคอมฉุดนะฮะ อันเนี้ย โอเคเสียงอยู่ในเกณฑ์ปกติ เดี๋ยวลองฟัง นะครับลองฟังอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมแอร์ตัดนะ คอมได้น้ำมันใหม่ได้ลูกปืนใหม่ นะครับใช้งานสบายใจครับ คอมแอร์เช็ครั่วเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนลูกยาง O-ring ให้ นะครับ คอมล้างให้จนสะอาดแล้วนะครับ แห้งขาวสะอาด พอต่อเข้าตู้แอร์ก็เปลี่ยนลูกยาง O-ring ทุกอันนะฮะทุกตัวเลย ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ฉีดล้างทำความสะอาดด้านหน้าให้นะครับ เก็บงานอีกรอบหนึ่ง เสียงเครื่องยนต์เสียงการทำงานคอมเพรสเซอร์อยู่ในเกณฑ์ปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเช็คความเรียบร้อยพรุ่งนี้นะครับ จะได้ส่งงานให้ลูกค้าตามที่นัดไว้ครับ